สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประเภทของไฟล์รูปภาพ หรือเรียกง่ายๆ ก็คือนามสกุลของไฟล์นั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีหลากหลายประเภทตามลักษณะของการใช้งานนั้นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างมา เก้า ประเภทด้วยกัน หลักๆที่เราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
เริ่มต้นที่นามสกุลแรกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือนามสกุล .psd จะเป็นไฟล์มาตรฐานที่สร้างขึ้นด้วยโปรแกรม Photoshop ซึ่งสามารถที่จะเปิดไฟล์ที่สร้างขึ้นด้วยเวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็ได้ทำงานเสร็จเนี่ยจะเซฟเป็นไฟล์ Photoshop ไปแก้ไขต่อเนี่ยก็คือต้องเซฟเป็นนามสกุล พี เอส ดี ครับเราจะคุ้นๆกันอยู่แล้ว นามสกุลต่อไปนั่นคือนามสกุล .bmp จะเป็นไฟล์มาตรฐานของระบบปฏิบัติการโปรแกรม Windows นะครับนามสกุลต่อมาก็คือ .tiff หรือ tiff นั่นเองนะครับผมเป็นไฟล์ที่สามารถใช้ได้ทั้งเครื่อง พี ซี และ Macintosh นะครับผมซึ่งส่วนใหญ่จะใช้งานโปรแกรมเกี่ยวกับพวกสื่อสิ่งพิมพ์อะไรประมาณนี้นะครับผมนามสกุลต่อมาก็คือ .gif หรือ .gif นะครับเป็นไฟล์ที่ใช้กันมากในการสร้างเว็บไซต์ เพราะว่ามันมีไฟล์ขนาดเล็กสะดวกต่อการแสดงบนหน้าเว็บไซต์และก็ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คือคอมเมนต์ใน Facebook ที่มันสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้มีตัวการ์ตูนเคลื่อนที่ไม่เกิน สองถึงสาม วินะครับนั่นคือไฟล์ GIF นะครับผมจะใช้นามสกุลนี้นะครับก็คือ .gif นะครับผมนามสกุลต่อมานะครับผมจะเป็น .jpg หรือ JPEG นะครับผมเป็นไฟล์ที่นิยมใช้งานกันอย่างแพร่หลาย เพราะว่ามีขนาดเล็กง่ายต่อการบีบอัดข้อมูล สามารถที่จะสร้างขึ้นได้จากโปรแกรมกราฟิกทั่วไป หรือแม้กระทั่งเราถ่ายรูปในโทรศัพท์ในสมาร์ทโฟนของเรา เมื่อเราเอารูปภาพลงคอมพิวเตอร์ ภาพนั้นก็จะกลายเป็นนามสกุล JPEG หรือรูปภาพทั่วไปที่เราหาในอินเทอร์เน็ต ภาพพวกนั้นก็คือจะเป็นนามสกุล JPEG ซะส่วนใหญ่ นอกจากที่เราจะ search อ่าแล้วก็ระบุนามสกุลของอ่ารูปภาพนั้นๆที่เราต้องการไปด้วยนะครับ นามสกุลต่อมาก็คือ .pct เป็นไฟล์ที่ใช้กันบนเครื่อง Macintosh เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีขนาดใหญ่ ขนาดของไฟล์ใหญ่มากนะครับผม นามสกุลต่อมาคือ .raw หรือไฟล์ raw นะครับผม เป็นไฟล์ที่สามารถยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดี ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงการทำงานในต่างแอปพลิเคชันนะครับผม ต่างเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะทำงานได้ดี นามสกุลต่อมาคือ .png เป็นไฟล์ที่พัฒนาต่อจากไฟล์คลิปนะครับผม หรือ GIF ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับผม ซึ่งมีข้อดีก็คือจะเกิดความสูญเสียน้อยมากหากมีการบีบอัดข้อมูล หรือทำให้มีความเหมาะสมในการโอนถ่ายข้อมูลบนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับหรือเอาง่ายๆคือ พี เอ็น จี เนี่ยจะเป็นภาพที่ไม่มีพื้นหลังนะครับ หรือภาพที่ die cut มาแล้ว คือภาพตัดฉากหลังนั่นเองที่เราใช้งานใน Photoshop ทั่วไปนะครับผม ซึ่งนามสกุลของไฟล์ภาพแบบนี้จะเป็น พี เอ็น จี นะครับ นามสกุลต่อมานั่นก็คือ .eps ซึ่งจะเป็นนามสกุลที่ใช้เปิดในโปรแกรม Illustrator แต่สามารถที่จะบันทึกได้ในโปรแกรม Photoshop ซึ่งจะสนับสนุนในการสร้าง path หรือพวก Clipping Path นะครับผมซึ่งบันทึกได้ทั้ง Vector และก็ Raster นะครับผมสนับสนุนในโหมดอ่า Lab C M Y K R G B Index Color อะไรพวกนี้นะครับผม